สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้เราพามาเลาะเก็บผักป่าพี่น้องนี่นะคะมะเขือพวงพี่น้อง พี่ใบเสียเอาไปซุปมื้อแลงนี่พี่น้อง ระวังนะเพื่อนๆเออ ระวังเด้อพี่น้อง ผักมีหนามเด้อพี่น้องมะเขือพวงนี่ หนามคมด้วยนะคะมะเขือพวงนะคะ ผักมีหนามพี่น้อง ผักมีหนามมะเขือพวงนะคะ พี่น้องมาเก็บตามป่านี่แหละพี่น้อง อืม มาเก็บเอาตาม ป่าตามดงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเก็บยากยากได้พี่น้อง ถ้าเราไม่มี อันอันแนวตัดไหมพี่น้องกรรไกรเนาะไม่มีกรรไกรนะพี่น้อง กล้องมันอาจจะหมุนแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนี่นะ ก็พอมีพอได้เก็บอยู่พี่น้องพอได้เก็บอยู่ พี่ใบมีมะเขือเปราะแล้วพี่น้อง เราก็จะเอามะเขือพวงไปใส่ด้วยนะพี่น้องนี่ อืม เก็บตามป่าตามดงนี่เลยพี่น้องบ่ต้องปลูกดอกพี่น้อง มะเขือพวงน่ะบ่ต้องปลูกกินนะพี่น้อง มันเป็นหนามพี่น้อง ผักมันเป็นหนามพี่น้องปลูกก็ เดี๋ยวก็สิบาดมือบาดหยังอีก เคยปลูกที่บ้านนะพี่น้อง ดกมากนะเพื่อนๆถ้าใครย้อนดูคลิปเก่าๆของช่อง Bai Buriram นะพี่น้องมะเขือพวงน่ะ อยู่ที่บ้าน Bai Buriram นะพี่น้องโอ้ยดกมากพี่น้อง แต่ว่าข่อยตัดถิ่มพี่น้อง เนื่องจากว่ามันมีหนามเนี่ยพี่น้องมันอั่น มันบาดข่อยไหมพี่น้องข่อยเล่นตัดถิ่มพี่น้อง อืมทำอะไรก็ยากเกะกะไปหมดพี่น้อง เออ ก็เลยแบบว่าหากินตามปงตามป่านี่แหละพี่น้อง อืม นี่เนาะนานๆกินทีเห็นบ่พี่น้องดกดกพี่น้อง ต้นเดียวนี่แต่กระดกพี่น้อง อืม พอได้เด็ดพอได้เล็มอยู่พี่น้องพอได้เด็ดพอได้เล็มนะ บาดคักคักคัก นี่แหละชีวิตไปบุรีรัมย์นะพี่น้อง เอ้ย ชีวิตเมียฝรั่งจังข่อยพี่น้องหากินตามดงตามป่าพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่อไม้แหละพี่น้องข่อยบ่กล้าไปพี่น้อง หน่อไม้นี่ข่อยบ่กล้าไปเก็บเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในป่าพี่น้อง มันอยู่ในป่าข่อยย้าน เออข่อยย้านอีหลีเด้อ ข่อยบ่มีหมู่ไปพี่น้องนี่ เว้ยคักหลายได้แล้วได้แล้วเห็นบ่ นี่ โพดโพ คักหลายโพดโพอีหลีพี่น้องแซ่บของแซ่บนะ ของแซ่บมันก็ต้องเป็นจั่งซี่แหละ ของแซ่บต้องมีหนามพี่น้องเอ้ยไผทน ให้หนามตำบ่ได้ก็บ่ได้กินได้พี่น้องนี่ บางคนก็บ่กล้าเก็บย้อนมันหนามตำนะคะ เอ้ยย้อนหนามตำพี่น้องหนามตำ โอ้ย เก็บยากเก็บเย็น หนามก็แข็งนะพี่น้องถ้ามันตำก็เจ็บเด้อพี่น้อง เออบ่ได้เว่าเล่นเด้อพี่น้องนี่ ตำมาก็เจ็บนะพี่น้องบ่ได้ตัวนะเออ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องค่อยค่อย ค่อยๆเฮ็ดพี่น้องค่อยๆเฮ็ดนะคะ นี่คือพี่ใบนี่ พี่น้องขนาดคอยแล้วก็ยังโดนนะพี่น้อง ขนาดคอยแล้วก็ยังโดน สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย จัดไปพี่น้อง มักแบบใดนะคะ พี่น้อง ใครขยันก็มีกินพี่น้อง เออใครขยันก็มีกินพี่พี่น้องได้หลายเติบอยู่ได้หลายเติบอยู่เห็นปะพี่น้องได้หลายเติบอยู่ พี่น้องเราจะไปซุปเย็นนี้แหละพี่น้องข่อยสิไปซุปมื้อแลงนี่แหละ เออ ซุปไส้มะเขือเปราะแล้วก็ปลาส้มน้ำนะคะ กินกับปลาส้มข้าวเหนียวเด้อพี่น้องมื้อแลงนี่นะคะ จะกินกับข้าวเหนียวนะคะ ปลาส้มนะคะ ซุปมะเขือนี่แหละแซ่บคักหลายคักหลายพี่น้องคักหลาย เออ อุ้ยตำแล้วตำแล้วน้ำตำแล้วพี่น้อง ขอบคุณเด้อขอบคุณนะคะ